ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีนะครับก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับกดจอกดใจให้หน่อยนะครับโอ้โหนะครับก็เข้ามานะครับวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าร้อนแรง2เรื่องใหญ่ๆวันนี้นะครับ2เรื่องใหญ่ๆเลยที่ร้อนแรงอย่างมากๆนะครับแล้วก็ต้องติดตามกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้ นะครับเป็น2เรื่องนะครับวันนี้มีเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆทั้ง2เหตุการณ์นะครับเหตุการณ์แรกก็คือเป็นเหตุการณ์ที่วันนี้นะครับทนายตั้มนะครับทนายตั้มโดนนะครับก็เรียกว่าโดนจับกุมนะครับสวัสดีครับคุณสิริการนะครับทนายตั้มนะครับโดนจับกุมไปที่เรียบร้อยแล้วก็มีหมายจับนะครับออกตอนประมาณ 11 โมงนะครับ 11 โมงแล้วก็นะครับทนายตั้มเนี่ยออกจากบ้านนะครับไปตั้งแต่ ประมาณ 9 โมงนะครับแล้วก็ไปโดนจับแถวแถวฉะเชิงเทรานะครับก็อย่างที่บอกนะครับทนายตั้มบอกว่าตัวเองกำลังจะไป ปฏิบัติธรรมนะครับปฏิบัติธรรมแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามีข้อมูลนะครับว่าทนายตั้มพยายามจะนะครับพยายามที่จะหนีออกนอกประเทศนะครับกำลังจะกดอันนี้ก็ว่ากันไปครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอย่างที่เราทราบนะครับว่าคดีนี้มันมีการสอบสวนมาอย่างยาวนานสอบสวนมาก่อนแล้วก็นะครับที่ทนายตั้มเองก็มาพูดเองนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับไปด้อมๆมองๆไปคอยเฝ้านะครับอยู่ที่บ้านของตัวเองซึ่งแน่นอนครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะคิดเอาไว้แล้วว่าเฮ้ยยังไงก็แล้วแต่เมื่อจะมีการออกหมายจับนะครับสมมุติถ้าจะมีการออกหมายจับก็ต้องอะไรครับ ก็ต้องทำการ ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้านะครับกลัวว่าจะหลบหนีนะครับแล้วพอดีว่าวันนี้มีการออกหมายจับแล้วก็ ทนายตั้มอาจจะไปปฏิบัติธรรมจริงก็ได้หรืออาจจะไม่ได้ปฏิบัติธรรมจริงๆก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ที่แต่ละคนจะคิดได้จะวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ทนายตั้มบอกว่าตัวเองจะไปปฏิบัติธรรมนะครับกับแฟนนะครับก็คือในตอนจับก็ยังใส่นุ่ง ใส่ชุดขาวอยู่นะครับใส่ชุดขาวแล้วก็มีของอยู่ที่หลังรถนะครับก็ไปนะครับแต่กำลังจะจับอยู่ไปจับที่ฉะเชิงเทรานะครับก็เอาตัวมานะครับแล้วก็โดนไปทั้งหมดนะครับข้อหาทั้งหมดเนี่ย5ข้อหาใหญ่ๆนะครับ5ข้อหาใหญ่ๆนะครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องบอกว่าโอ้โหเรียกว่ามีทั้งกลับลำกัน สวัสดีครับคุณอีทชุติมานะครับก็โดนทั้งหมดนะครับ5ข้อหาใหญ่ๆนะครับ มีข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินนะครับสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและ ได้มีการกระทำนะครับความผิดฐานฟอกเงินเป็นเหตุที่ได้มีการสมคบกันนะครับส่วนภรรยาของทนายตั้มเนี่ยโดนข้อหาร่วมกันฟอกเงินสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้จากมีการสมคบกันนะครับก็ทั้งหมดนะครับก็ เป็นข้อมูลตามนี้นะครับก็มีการ ครับแจ้งข้อหานะครับแจ้งข้อหา นะครับแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับทนายตั้มเองก็ต้องไปต่อสู้คดีย้ำนะครับว่าทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินทนายตั้มก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับโค้ชตั้มนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับทนายตั้มก็ต้องยืนยันสำหรับผมยืนยันว่าทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินทนายตั้มเองก็สามารถต่อสู้คดีได้แน่นอนครับว่าทาง ผู้กล่าวหานะครับก็กล่าวหาทนายตั้มนะครับตอนนี้ทนายตั้มยังเป็นผู้ ถูกกล่าวหาอยู่นะครับศาลยังไม่ตัดสินแล้วก็นะครับก็ต้องดูว่าพรุ่งนี้นะครับ จุกครูทนายนะครับก็ต้องดูว่านะครับวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับไม่ให้ประกันตัวทนายตั้มก็ต้องนอนนะครับที่โรงพักนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะมีการไปนะครับขอศาลนะครับเพื่อจะฝากขังนะครับฝากขังถ้าได้ฝากขังทนายตั้มก็อาจจะถ้าฝากขังเนี่ยทนายตั้มก็จะเข้าไปเจอกับบอสนะครับก็จะได้เข้าไปเจอกับบอสนะครับทั้ง18คนของดิไอคอนแต่จะไปเจอบอสคนไหนบ้างก็คงต้องว่ากันไปนะครับเพราะจะเข้าไปที่เดียวก็คือเรือนจำพิเศษนะครับก็อยู่ในขั้นตอนในการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพราะมีข้อมูลล่าสุดนี้ที่ออกมานะครับไม่ใช่แค่นะครับป้าอ้อยนะครับหรือเจ๊อ้อยเนี่ยนะครับจะดำเนินคดีอย่างเดียวจะไปทำบุญใส่ชุดขาวทั้งสองคนถูกต้องครับ นะครับ สวัสดีครับคุณเก่งบ่าวราวนะครับต้องร้องจุกครูไหมครับคงไม่ต้องร้องครับคงไม่ต้องร้องจุกกูครับเพราะจุกกูเขากลับลำครับจุกกูเขากลับลำครับเขาหันหัวกลับโดยเร็วครับจุกกูนะครับเขาหันหัวกลับโดยเร็ว นะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอีก3คนนะครับมีอีก3คนที่นะครับมาให้การกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะดำเนินคดีกับทนายตั้มนะครับเพื่อจะดำเนินคดีกับทนายตั้มที่ตอนนี้ที่ทนายตั้มเนี่ยโดนจับเนี่ยเป็นกรณีที่ป้าอ้อยนะครับมากล่าวหานะครับมากล่าวหานะครับแล้วก็โดนจับตอนนี้แต่ก็ยังมีตอนนี้มี3คนล่าสุดนี้มี3คน เปลี่ยนสีดีจุกรูนะครับเปลี่ยนนะครับก็อย่างนั้นแหละครับก็ ต้องเอาตัวเองรอดครับต้องเอาตัวเองรอดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ <laughs> เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมี3คนนะครับก็จะต้องรอดูว่าคดีนี้จะเป็นยังไงคดีนี้จะไปยังไงนะครับก็คงต้องติดตามกันครับก็อย่างที่บอกนะครับว่านะครับ ปากบานพลิกลิ้นแทบไม่ทัน <laughs> ปากบานพลิกลิ้นแทบไม่ทันก็ต้องรีบครับกลับรำนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับก็คน ดูเอากันแล้วกันครับว่าใครเป็นแบบไหนอะไรเป็นไงอย่างที่บอกว่านะครับธาตุแท้ของคนมันจะปรากฏออกมาตอนนี้นะครับตอนที่มีเหตุเกิดอะไรเนี่ยครับเราจะได้เห็นธาตุแท้นะครับของแต่ละคนว่าเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับอย่างหนึ่งนะครับพอถึงเวลาปุ๊บก็พลิกอีกอย่างหนึ่งกลับไปอย่างหนึ่งนะครับก็เป็น อย่างน้อยนะครับมันก็ได้เห็นธาตุแท้ของคน ครับและอีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของทนายตั้มนะครับทนายตั้มก็ว่ากันไปคอยดูกันไปนะครับเพิ่งรู้ท่าแท้ของจุกรู <laughs> เพิ่งรู้ทองท่าแท้ของจุกรูนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ นะครับสวัสดีครับคุณนักรบอย่างที่ผมบอกนะครับว่านะครับ18บอสคงงงเนาะ <laughs> นั่นแหละครับแล้วมันก็ยังมีอีกนะครับเรื่องของเงิน.75นี่อีกนะครับ บอส แล้วก็เรื่องของทนายตั้มเนี่ยก็เดี๋ยวคอยดูไปนะครับว่าติดตามไปว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงคดีจะเป็นไงแล้วจะแจ้งข้อหาทั้งหมดกี่ข้อหากับทนายตั้มแน่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับ มันมีอะไรที่น่าสงสัยมีอะไรที่น่าพิรุธในคดีของทนายตั้มอยู่แล้วเหตุผลเพราะอย่างที่เราทราบว่าทนายตั้มนะเป็นทนายที่มีชื่อเสียงไหมก็มีชื่อเสียงแต่นะรายได้ของทนายกับการใช้ชีวิตนะครับของทนายตั้มที่ผ่านมาตามที่หลายๆคนมีข้อสังเกตหรือมีอะไรแม้กระทั่งว่าถ้าเราจำได้เนี่ย ทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยเคยไปยื่นเรื่องนี้ให้กับทางที่ดีไอตรวจสอบเรื่องนี้เรื่องของความร่ำรวยของทนายตั้ม ถ้าใครจำได้นะครับเพราะว่าทนายอั๋นเนี่ยนะครับเคยไปให้ทาง DSI เนี่ยทำการตรวจสอบนะครับตรวจสอบความร่ำรวยของทนายตั้มนะครับแต่ทาง DSI บอกว่ายังไม่มี เขาเรียก ฐานความผิดนะครับก็เลยยังไม่ตรวจสอบได้ไม่อะไรได้นะครับแต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกมันก็ชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ทนายตั้มก็ต้องดีแคร์ตัวเองนะครับว่าตัวเองมีเงินมีทรัพย์สินนะครับมีรถหรูมีบ้านอะไรเงี้ยไปเอาเงินมาจากไหนเอาเงินมายังไงอะไรไงและอาชีพทนายโอ้โหมารวยอย่างนั้นเหรอเพราะหลายๆคนก็มีอาชีพทนายแต่ก็ถามว่าอาชีพทนายมันทำให้เราได้เงินง่ายไหมก็ยอมรับนะสำหรับผมอะผมว่า อาชีพทนายได้เงินง่ายนะแต่มันจะทำให้รวยขนาดนั้นเหรอครับจุกกูรูบอกผมต้องเอาตัวรอดฮ่าฮ่า ต้องเอาตัวรอดคดีแตงโมทนายตั้มอยู่เบื้องหลัง อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมาครับเป็นข้อมูลที่ออกมาแต่สุดท้ายแล้วจะอยู่เบื้องหลังจริงหรือเปล่าอะไรจริงหรือเปล่าก็ต้องว่ากันไปครับเพราะว่ามันมีข้อมูลออกมาเราก็วิเคราะห์ตามข่าวตามข้อมูลกันไปอันนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วสามารถไอ้นี่กันได้ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับทนายตั้มเองก็ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก <laughs> พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับเวลาที่โดนเองนะครับก็ทนนู้ก็ปึ้งปึ้งปึ้งแต่ให้ดูครับให้ดูครับนะครับให้ดูว่าวันนี้ทนายตั้มจะยอมตายเดี่ยวหรือจะลากแบบตายหมู่นะครับแต่สำหรับผมนะผมคิดว่าคนอย่างทนายตั้ม คนอย่างทนายตั้มไม่ยอมตายเดี่ยว ไม่ยอมตายเดี่ยวแน่นอน นะครับมีการลากตายหมู่หรือเปล่างานเนี้ยนะครับ คนอย่างทนายตั้มนิสัยคนอย่างทนายตั้มผมว่าทนายตั้มไม่ยอมตายเดี่ยวนะครับไม่ยอมตายเดี่ยวนะครับ ทนายตั้มอาจจะลากตายหมู่หรือเปล่านะครับอาจทนายตั้มอาจจะลากตายหมู่หรือเปล่าก็คงต้องรอติดตามงานนี้นะครับมันแน่ๆรับประกันได้นะเพราะว่าถ้าทนายตั้มโดนแบบนี้ผมเชื่อว่าคนอย่างทนายตั้ม ไม่ยอมตายเดี่ยว ไม่ยอมตายเดี่ยวและไม่ยอมตามคนเดียวนะครับและคดีนี้มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะครับมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่ามีอะไรที่ มันยังไม่ชัดเจนหรือเปล่ามีอะไรที่ยังไม่เปิดเผยหรือเปล่าหรือมีอะไรที่เรารับข้อมูลอยู่ด้านเดียวหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจเพราะอย่างที่บอกว่า เราว่ากันตามข่าวว่ากันตามข้อมูลว่ากันตามไอ้นี่นะครับ และตอนนี้นะครับมีอะไรหลายๆอย่างและผมก็บอกเลยว่าเรื่องของการเมือง อีกเรื่องนึงวันนี้เรื่องของทนายตั้มเนี่ยนะครับก็คงต้องรอพิสูจน์กันไปอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของชั้น14นะครับชั้น14ล่าสุดวันนี้กรรมาธิการความมั่นคงแห่งสภานะครับคือกรรมาธิการนะครับที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยนั่งเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ย ได้มีการเชิญนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับแล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจนะครับแพทย์ราชทัณฑ์นะครับทุกอย่างเนี่ยไปให้ข้อมูล